สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยครับท่านเรื่องของชวนหลีกภัยวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ออกมาโหนกระแสทักษิณชินวัตรออกมาโหนกระแสยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็วันนี้ก็ออกมาโหนกระแสชัชชาติสิทธิพันธ์อีกนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่าตอนทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยไม่ยอมให้งบพัฒนาภาคใต้อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเอ๊ะมันไม่เปลี่ยนกันจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยพรรคนี้ถามเรื่องอะไรเรื่องการประโคมข่าวที่ดีๆใส่ตัวเองนะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องอะไรต่างๆงั้นโบยให้ชาวบ้านหรือเปล่านะก็ต้องติดตามจนกระทั่งตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ว่าราชการกทมนั้นก็ได้ออกมาสวนนายชวนหลีกภัยกลับอย่างไม่หยุดยั้งเฮ้ยชวนฟังอยู่อย่าเพิ่งเงิบฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งคอเอียงเนี่ยเงี่ยหูฟังข่าวก่อนก็ได้บอกว่าเนี่ยที่มีการบอกว่าให้บุญทรงเตลียภิรมย์นะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีพาณิชย์ในขณะนั้นมาคุมเหนือรัฐมนตรีคมนาคมนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยมาเริ่มกันเลยเว้ยเฮ้ยโดยชวนหลีกภัยนะเนี่ยท้าให้ถามชัชชาติสิทธิพันธ์ย้อนปมไม่ซ่อมถนนภาคใต้หลังเคยบอกอย่าพูดเลยอย่าพูดถึงเลยผมอายอะไรประมาณนี้โดยใครเป็นคนพูดจ้าผมอายอะไรประมาณนี้ก็คือชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมซึ่งอันนี้เป็นคำเอ่ยอ้างจากนายชวนหลีกภัยครับท่านไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมว่าคนที่เป็นสสมาตั้งแต่ปี 2512 เป็นอดีตประธานรัฐสภาเป็นอดีตอะไรนู่นอะไรนี่อดีตนายกรัฐมนตรี2สมัยแล้ววันนี้มีหน้ามาเสลยนะครับท่านผู้ชมหาเรื่องหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้รู้สึกว่าจะเข้าทำนองตีกินหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยท้าให้ถามชัชชาติย้อมปมไม่ซ่อมถนนภาคใต้เคยบอกอย่าพูดถึงอีกเลยผมอายอะไรประมาณนี้โดยชัชชาติสิทธิพันธ์นี้ก็อาจจะไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชมต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งเพราะไอ้พวกนี้นั้นมาถนัดกันอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวถามถนัดเรื่องอะไรถนัดเรื่องการตีกินครับท่านโดยเฮ้ยชวนฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยหากเล่าไปถึงอาจจะไม่เชื่อว่าบางยุคนั้นเนี่ยแกล้งภาคใต้ถึงขนาดว่านอกจากจะไม่ทำให้แล้วยังไม่ซ่อมถนนให้ถามผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันดูเถอะสมัยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมดร.ชัชชาติพาพวกผมไปพึ่งท่านขอให้ท่านช่วยไปตรวจถนนภาคใต้ให้หน่อยท่านก็ไปให้แต่ในที่สุดท่านก็ทำอะไรไม่ได้ผมเคยถามท่านแล้วท่านครับถนนภาคใต้ว่ายังไงท่านพ้นตำแหน่งมาแล้วก็บอกเลยว่าอย่าพูดถึงเลยครับผมอายครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคำสั่งพิเศษนะครับเริ่มผู้ชมเหมือนประมาณว่าจะให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นมีคำสั่งพิเศษมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพื่อให้คนอื่นมาดูแทนว่าอย่าไปซ่อมถนนแถวภาคใต้ผมก็เคยถามผมในที่นี้นะก็คือนายชวนหลีกภัยนะก็ท่านผู้ชมแก่แล้วครับท่านแต่ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเนี่ยก็เลยถามไปทางอธิบดีทางหลวงว่าท่านครับใครเหลือที่อะไรแบบนี้ไม่ให้ซ่อมถนนภาคใต้อะไรนี้ไอ้ปลัดนี้นะครับท่านผู้ชมอธิบดีอะไรนี้ก็บอกว่าบอกไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวบอกแล้วก็จะโดนย้ายผมก็บอกว่าเอ๊ะ บอกมาเถอะยังไงผมก็ไม่เอาเรื่องอะไรอยู่แล้ว ก็เป็นที่มานะครับท่านผู้ชมอธิบดีนี้ก็ยังไม่ยอมบอกอธิบดีบอกไหนๆท่านก็ชวนถามครับท่านไหนๆก็จะเกษียณอยู่แล้วบอกมาเถอะผมไม่ทำอะไรท่านหรอกผมอยากจะรู้ไอ้นี่มันก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นชวนหลีกภัยก็บอกอ๋อผมไม่ถามแล้วผมรู้แล้วใครส่งมาในชวนกล่าวครับท่านเพราะเป็นที่โดนทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าไอ้หอกนี้แม่มึงเอ้ยแก่แล้วยังไม่เข็ดครับท่านตีกินชาวบ้านชาวช่องหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะป้าผัวลุงวิ่งมาแบบนี้ผมก็บอกให้ใจเย็นๆไว้ก่อนซ้อมกันไว้ก่อน ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นก็ออกมาสวนเงือบไม่หยุดยั้งครับท่านโดยชวนเงือบต่อไว้เฮ้ยชัชชาติสวนกลับนะเนี่ยปมที่ชวนอ้างว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ซ่อมถนนภาคใต้เพราะมีบุญทรงมาคุมคมนาคมผมก็งงนะครับท่านผู้ชมบุญทรงนั้นเขาอยู่กระทรวงพาณิชย์ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้นั้นก็ได้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้ไอ้นั้นอยู่มันก็บอกว่าเนี่ยบุญทรงมาคุมกระทรวงคมนาคมมันยังไงวะเนี่ยเราก็งงนะครับท่านผู้ชมเพราะบุญทรงมันอยู่กระทรวงพาณิชย์สรุปคือไม่ได้อะไรเลยครับท่านหลังจากไอ้ชวนหลีกภัยออกมาพูดเรื่องนี้แถมอาจจะเสียหายมากกว่าเดิมนะครับอาจจะเสียอะไรเจ้าน้องหนูเสียคนตอนแก่ก็อาจจะเป็นได้นะเนี่ยแต่ป้าผัวลุงก็วิ่งมาบอกแล้วเว้ยเฮ้ยบอกว่าบางคนนะมันอาจจะเสียก่อนที่จะแก่อีกนะครับท่านผู้ชมถามเสียอะไรเสียคนครับท่านอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านหลังจากไปออกรายการไทย PBS นั้นก็โดนตอนนี้รองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาซัดเดือดในชวนหลีกภัยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตรีชฎาครับท่านรองโฆษกเพื่อไทยหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ซัดชวนหลีกภัยเนี่ยหยุดขุดคุยเรื่องเก่าๆใส่ร้ายเพื่อไทยปมงบภาคใต้ทำไมชอบพูดก่อนมีการเลือกตั้งทุกครั้งเฮ้ยนี่คุณตรีชฎาไม่รู้เหรออันนี้ก็เป็นการหาเสียงนะเนี่ยชาวบ้านชาวช่องก็บอกเฮ้ยเลิกเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เบื้อนได้แล้วอะไรประมาณนี้ผมก็บอกอย่าพูดนะเดี๋ยวมันดีไหมใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่มีก็ต้องติดตามไว้เฮ้ยโดยตอนนี้ชวนหลีกภัยก็โดนเด็กรุ่นลูกนะครับท่านผู้ชมถอนงอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ผมนี่ก็รุ่นลูกรุ่นหลานมันนะครับท่านผู้ชมและผมต้องออกตัวตรงนี้ก่อนเลยผมเป็นคนใต้ที่ไม่เคยเลือกประชาธิปัตย์แม้แต่ครั้งเดียวถามทำไมมันเป็นที่สายเลือดนะครับท่านผู้ชมพรรคแมลงสาบแบบนี้ผมไม่เลือกเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็ทุเรศสิ้นดีไม่หยุดยั้งครับท่านโดยตรีชฎาอัดชวนหลีกภัยน่วมเลยเฮ้ยหยุดกล่าวหาเพื่อไทยนะเนี่ยปมข่าวเท็จจัดงบภาคใต้ถามทำไมไม่เร่งผลักดันสร้างถนนมากกว่าพูดเรื่องเก่าแนะพรรคการเมืองมุ่งเสนอทางออกให้ประชาชนหลุดพ้นความทุกข์ดีกว่าใส่ร้ายอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการตั้งคำถามนะเว้ยเฮ้ยว่าพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้เป็นรัฐบาลมา8 ปีแล้วเว้ยเฮ้ยและไอ้ชวนหลีกภัยนี้มึงเป็นอย่างไรโดยก็ได้ตอบชวนกลับเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นรัฐบาลมาแล้ว3 ปีทำไมไม่ผลักดันงบประมาณไปซ่อมถนนภาคใต้ ก็ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะครับท่านผู้ชมตอนไอ้ชวนเป็นนายกนั้นก็ไม่เห็นภาคไหนจะพัฒนาเลยหรือเปล่านั้นก็เดี๋ยวติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆอันนี้ดีดีดับฟิตนะครับท่านผู้ชมฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้อร่อยเกินเหตุกันเลยทีเดียวก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบไร้เมล็ดนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านก็สั่งกันเข้ามาได้โดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางก็ขอบอกพระคุณทุกท่านที่สั่งมาหน้าที่นี้นะครับท่านผู้ชมรวมถึงเสื้อ Nut View โนสลิมตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็สั่งกันเข้ามาได้ครับท่านตอนนี้แพ็คส่งกันไม่หวาดไม่ไหวก็โดนสนั่นลั่นทุ่งไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมปากเป็นเหตุสังเกตได้กันเลยทีเดียวเรื่องนี้พร้อมกันนี้นะเนี่ยเมื่อวานซืนเว้ยเฮ้ยได้ออกมาขอบคุณประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสำหรับชวนหลีกภัยตอนที่มันไปตักบุญปีใหม่อะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยทักษิณไม่ยอมพัฒนาภาคใต้และสุดท้ายเป็นอย่างไรต้องไปขอให้ประยุทธ์มาทำถนนให้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนชาวเน็ตสวนสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวเฮ้ยชวนหลีกภัยเป็นนายก2สมัยเป็นสสตั้งแต่ปี 2512 เป็นรัฐมนตรีนั่นเป็นรัฐมนตรีนี่ทำไมไม่มีอะไรดีในภาคใต้เลยวะเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันครับท่านอันนี้พูดในฐานะที่เป็นคนใต้คนหนึ่งซึ่งไม่เคยเลือกประชาธิปัตย์แล้วก็โพลต่างๆนานาอย่าเอาผมไปรวมกับไอ้พวกที่ชอบประชาธิปัตย์อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวพวกที่ชอบไอ้ตู่อะไรนี้อย่าเอาไปรวมนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเดี๋ยวมันจะเสียชื่อเอาได้ครับท่านก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเอายังข้ามไม่ได้โดยตอนนี้เอราเมศรัตนชเวงก็โผล่ลงออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ จะเลือกตั้งแล้วจะสอบตกหรือจะไม่สอบตกนั้นยังไม่รู้เหมือนกันครับท่านเพราะยังไม่ได้มีการเกิดโดยเอราเมศวังเวงไว้เฮ้ยตอกกลับเพื่อไทยอย่าดิ้นหลังไอ้ชวนเนี่ยเปิดความจริงไม่พัฒนาปักใต้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องย้อนถามตัวมันเองครับท่านเพราะว่าตอนนี้นั้นเฮ้ยชวนทำไมมึงไม่ไปจี้ศักดิ์สยามชิดชอบวะถามทำไมก็ศักดิ์สยามชิดชอบเขาก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่างบก็จะลงไปเยอะนะเนี่ยจากคุณศักดิ์สยามเฮ้ยดีแล้วเว้ยเฮ้ยประชาชนชาวไทยทั้งหลายที่อยู่ภาคใต้เลือกกันให้หมดเลยเสรีรวมไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์จะเลือกหรือไม่เรื่องของท่านอะไรว่าภูมิใจไทยภูมิใจเถิดเลือกกันไป เพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันว่าหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ก็มีการโต้กันไปโต้กันมาบอกว่าย้อนไปดูประวัติศาสตร์อย่างนั้นย้อนให้ไปดูประวัติศาสตร์อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไรครับท่านก็ไม่รู้ว่าน้องชายของนายคนไหนนะครับท่านผู้ชมได้ทำการโกงเงินธนาคารเป็นจำนวนเงิน200 ล้านบาทแล้วเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายหนีแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรหลุดคดีนะครับท่านผู้ชมก็กลับมาประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะเนี่ยข้างบ้านเขาบอกมาผมก็ถามแหละว่าใครเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังงงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่สมควรจะอ้าปากต่อครับท่านส่วนตอนนี้นายวรงค์หลังจากที่ละเมอเพ้อพบนะครับท่านผู้ชมพร้อมรับไม้ต่อในการเป็นนายกรัฐมนตรีจากนายประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ซึ่งยึดอำนาจรัฐประหารมาจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นแล้วมันมีอะไร เลือกตั้งให้ชนะก่อนเว้ยเฮ้ยว่าลงแล้วค่อยมาเสนอหน้านะครับท่านไม่มีอะไรดีเลยหรือเปล่านั้นมีดีนั่นเนี่ยไทยภักดีต้องติดตามอีกทีว่าไอ้ดีที่ว่านี้จะชนะเลือกตั้งหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจก็ต้องจับตามองครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่หยุดหย่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยต้องขอแนะนำประชาธิปัตย์ตรงนี้นะเว้ยเฮ้ยคู่แข่งของมึงอ่ะไม่ใช่พรรคเพื่อไทยถามใครวะภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้นั่นแหละคือคู่แข่งของมึงบอกไว้ให้รู้ไว้ให้ชวนจะตีกินอะไรอ่ะหัดดูให้มันดีก่อนหรือไม่อย่างไรต้องติดตามอีกทีเห็นไปออกในรายการหนึ่งของช่องหนึ่งพูดเหมือนกับเอาดีใส่ตัวเอาไอ้นั้นใส่คนอื่นเต็มที่เลยนะเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยอันนี้เป็นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานมึงนะแล้วมีอะไรเนี่ยจะมาถอนงอกให้ดูครับท่านก็เป็นสิ่งที่เอามานำเสนอเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของไอ้นี้ไม่มีอะไรจะอ้าปากต่อครับท่านโดยเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวนั่นก็คือสำนวนไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ก็ช่างมันไปก่อนครับท่านข้ามผ่านมันไปต้องขออภัยนะเนี่ยมันดุเดือดไปหน่อยถามทำไมดุเดือดอารมณ์มันแค้นครับท่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวโหนชัชชาติสิทธิพันธ์สุดท้ายคุณชัชชาติก็บอกออกมาแล้วเอ้ยไอ้ที่บอกว่าอายเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวผมเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชม ที่ชวนหลีกภัยออกมาบอกว่าชัชชาติบอกอย่าถามผมเลยครับผมอายอะไรประมาณนี้ชัชชาติอาจจะคิดในใจก็ได้นะเป็น มาสสมาตั้งแต่ปี 2512 เป็นอะไรวะรัฐมนตรีมานู่นมานี่เป็นนายกมา2สมัยเสือกไม่ไอ้นั้นเองว่าตอนนั้นแต่ว่าอาจจะคิดในใจก็ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นการออกบอกมาว่าผมอายครับท่านอาจจะอายแทนตัวมันหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ได้มีชาวเน็ตบางส่วนถามก็กลัวทัวร์ลงเหรอเรื่องชวนหลีกภัยนี้ทำไมผมต้องกลัวทัวร์ลงด้วยครับท่านชวนหลีกภัยมันเป็นใครนะครับท่านผู้ชมก็คือประธานสภานะครับท่านแล้วก็เป็นนักการเมืองที่ชอบเสนอหน้าไม่หยุดยั้งในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งอะไรต่างๆนานานี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเอาดีใส่ตัวได้ไปถึงไหนก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้แหกขำหนักนะครับท่านผู้ชมว่าลงโวจะเป็นนายกเมื่อช่วงนาตาปีบอกจะรับไม้ต่อจากประยุทธ์แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้ายังหาไม่เจอครับท่านควบคู่มากับ โอ้โหเจอข่าวนี้ซวยประจำชาติเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยนายเสรีฟาดนักการเมืองจะต้องให้เปิดเพลงสยามมนุสติให้ฟังสักกี่รอบถึงจะเรียนรู้กันสักที ถึงจะเรียนรู้กันสักทีไม่ห่วงใยลูกหลานเหลนโหลนในวันข้างหน้าบ้างเลยหรือคะคิดถึงความยั่งยืนของประเทศกันบ้างเถอะอะไรประมาณนี้ก็เป็นคำที่ออกมาจากดร.เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมอ่านไป2ไพเบี้ยครับท่านไม่มีประโยชน์อะไรในการอ้าปากเลยมีประโยชน์อย่างเดียวคือได้ออกกำลังกายในการขยับปากนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นควรทำอย่างไรดีจ้าขวดเล็กดีช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เสรีก็ออกมาอ้าปากทุกวี่ทุกวันไม่หยุดหย่อนครับท่านส่วนตอนนี้มีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาเว้ยเฮ้ยบิ๊กโจ๊กครับท่านลุยเอาผิดนะเนี่ยจับ3ข้อหาครูเทียมอะไรว่าเป็นครูร้องเพลงดัง3รายการอะไรสักอย่างหนึ่งในการล่อลวง มีการล่วงละเมิดทางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็โดน3ดอกจุกเจ็บหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านก็โดนหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมครูเทียมครูเพลงรายการทีวีชื่อดัง3รายการล่อลวงอะไรประมาณนี้ เยาวชนชายอายุ16ปีแม่เยาวชนรุดขอบคุณนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นการรุดขอบคุณบิ๊กโจ๊กอะไรทำนองนี้ก็รู้สึกว่ารวบตึงคาบ้านกันเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะได้ประกันตัวออกมาแล้วครับท่านก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมติดตามสถานการณ์อีกทีรวมถึงตอนนี้สถานการณ์ใกล้จะเลือกตั้งนั้นใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงนี้ก็ลีน่าจังก็ออกมา top form ไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยต้องติดตามนะเนี่ยว่าจะมีใครออกมาจะขยี้อีกหรือเปล่าถามขยี้ปมไหนบอกไม่รู้เหมือนกันว่าลีน่าจังนี้เธอเขาออกมาหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชม เมื่อวานก็ซัดนวัด 4-5 ชั่วโมงถัดมาก็ขอให้รวยหมื่นล้านแสนล้านไอ้เราก็งงไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆครับท่านส่วนตอนนี้ไอโบเสกสกลเป็นอย่างไรบ้างนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับทำพรรคเทิดไทยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าหลังจากที่ประยุทธ์มารวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมไอ้เสื้อพรรคมันนั้นก็น่าจะมีแล้วหรือยังนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีแล้วคงจะยังไม่ทันได้ใส่ย้ายไปรวมไทยสร้างชาติแต่รู้สึกว่าจะโดนบล็อกนะเนี่ยจากนายพีรพันธ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆรู้สึกว่าประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะอยากจะให้พวกอีสานเนี่ยเป็นขุนพลถามขุนพลอะไรวะขุนพลในการนำเลือกตั้งครับท่านในพื้นที่เขตภาคอีสานโอ้โหช่างไม่เจียมเอาซะเลยเว้ยเฮ้ยในขณะที่ตัวเองยังเป็นสสสอบตกอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านแล้วจะเอาใครมารู้สึกว่าจะเอานายพลดอนแก้วพลาไดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เป็นบุคคลภาคใต้นะครับท่านผู้ชมแต่จะให้ไปคุมภาคอีสานนี้จะประสบผลสำเร็จหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ข่าวสร้างภาพมาแล้วจ้าโดยสยบรอยร้าวประยุทธ์เนี่ยยันไม่ขัดแย้งกับประวิตรแม้แยกทางแต่ใจถึงใจยังอุบวันสมัครที่จะเข้ารวมไทยรักษาชาติสร้างชาติสร้างเชิดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านเล่นตัวอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสำหรับประยุทธ์เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยเสียงร้องเจ็บปวดจากปากชวนหลีกภัยถึงตกมาในบ่อเพื่อนนะครับท่านผู้ชมถนัดนักแลโดยคล้ายกับบวยในเรื่องซื้อเสียงจากนายชวนหลีกภัยตอนนี้จะกลายเป็นแผ่นเสียงตกล่องไปแล้วครับท่านหลังจากเข้าสนามการเมืองมาตั้งแต่ปี 2512 นั้นสัมผัสที่ว่าวลีนะครับท่านผู้ชมกาแฟถ้วยเดียวนั้นก็ไม่เลี้ยงใครเสียงเช่นนี้จึงกลายเป็นโลโก้ประจำตัวนายชวนไปไม่ว่าจะสู้กับพรรคชาติไทยไม่ว่าจะสู้กับพรรคกิจสังคมในอดีตกันนั้นก็ต้องยอมรับว่าในปี 66 นี้หนักหนาสาหัสครับท่านถามว่าความหนักหนาสาหัสนี้เกิดมาจากอะไรนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเกิดมาจากความลวนเลหรือว่าความเป็นหนุนเผด็จการของพรรคนี้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแบบไอ้ชวนหลีกภัยเนี่ยใช้ได้เลยถามใช้ได้เมื่อไหร่เมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะเว้ยเฮ้ยชวนในเรื่องที่จะออกมาตีกินทั้งโหนชัชชาติสิทธิพันธ์เพื่อที่จะไปซัดยิ่งลักษณ์อะไรทำนองนี้โยงไปถึงรัฐบาลทักษิณไม่พัฒนาภาคใต้ตอนตัวคุณเองเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องภาคใต้ว่ะที่ไหนพัฒนาบ้างว่าใช่เรื่องนี้ต้องตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมไอเราก็มัวแต่นึกถึงภาคใต้แล้วภาคอื่นพัฒนาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยโฮปเวลก็ลอยอยู่โอ้ปลส400,000 ล้านไม่ได้เกี่ยวนะอันนี้อ่านป้ายถามอ่านทำไมอ่านให้มันมีเสียงครับท่านพร้อมกับดูเวลาไปในตัวก็เป็นเรื่องที่ พูดไปก็สยะปากนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็เอาไปดูกันได้ครับท่านรายการตอบโจทย์ของช่องไทย PBS ก็ได้มีการพูดต่างๆนานาอย่างที่ได้แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นแล้วก็ไปอ้างถึงคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นั่นเลยนะครับท่านผู้ชมว่ามีคนส่งบุญทรงนั้นเนี่ยมาคุมชัชชาติสิทธิพันธ์อีกทีหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงครับท่าน บ้องตื้นหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ว่าพรรคที่ไอ้ประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะเป็นห่วงก็คือภูมิใจไทยเว้ยเฮ้ยเพราะตอนนี้ศักดิ์สยามก็ไอ้นั้นไปเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมในเรื่องคมนาคมอะไรทำนองนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพรรคภูมิใจไทยให้กับพรรคป๋าเสรีพิสุทธิ์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคต่างๆนานาพรรคไอโบ้ล่ะไม่ส่งยังไม่ส่งนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรให้ปราบไอ้พรรคแมลงสาบนี้สักทีนะครับท่านผู้ชมให้มันห่างหาย ล่วงโรยไปจากพื้นพระสุธานี้ได้ก็จะดิบดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปส่วนตอนนี้ปากพาชนไม่หยุดยั้งนะครับสำหรับไอ้ปลัดมหาดไทยเนี่ยหลังผลุดคำสรุสวาทต่อผู้ใต้บังคับบัญชาไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่นะครับท่านผู้ชมเขาถ่ายทอดกันทั้งประเทศเลยสงสัยไอ้หอกนี้มัวแต่ดำนาดำโขงอยู่ครับท่านเลยไม่รู้สุดท้ายตอนนี้ก็อาจจะเสียคนตอนแก่ก็อาจจะเป็นได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจโดนทั้งม.สยามโดนทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตะเบิดไล่นะครับท่านผู้ชมแน่ให้ลาออกจากการเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าของจุฬาลงกรณ์ไปได้ซักก็ดีอะไรประมาณนี้ม.สยามก็ซัดเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าปากไม่มีหูรูดอะไรนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเรื่องของชวนหลีกภัยนี้ต้องตามกันต่อครับท่านโดยใกล้ฤดูการเลือกตั้งเมื่อไหร่พรรคนี้ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมจับตาการเดินทางของไอ้พรรคนี้ให้ดีๆวลีตีกินไอ้วลีไม่เลือกเราเขามาแน่นี้เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านผู้ฟังที่เคารพแต่ที่แน่ๆนั้นผมเป็นคนใต้ที่ไม่เลือกประชาธิปัตย์มาตั้งแต่เกิดครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม